พญาแมงปอนี่นะขลังที่สุด พญาแมงปอนี่ที่สุดแล้วโยม ดีที่สุด เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังกันเนาะ พญาแมงปอเนี่ยนะ มันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ครั้งครูลิเก สมัยโน้นนะ บิดามารดาของอาตมานะ เขาก็เป็นลิเกกัน ถ่ายทอดกันมากระทั่งนี้แหละ พญาแมงปอนี่เรียกว่าโด่งดัง เรียกไปตั้งถึงไหน ตั้งลงตรงไหน เหมือนกับคนก็หลั่งไหลมา มิได้ขาดสาย พญาแมงปอนี่นะ มันเป็นเรียกผู้คนหลั่งไหลมาดีนักหนาแล้ว เป็นพ่อค้าไปขายก็ขายซื้อง่ายขายคล่องเนี่ย มันเป็นเงิน ได้เดินธุดงค์มาอะไรมาเดินก็ได้เรียนมา ครูเพชรอยู่กัน ครูบันทยาเลิศ ครูล้ำ คุณครูอยู่ในถ้ำ โอ้ย มันตั้งแต่ครั้ง พ.ศ. 2200 แล้วมั้ง สืบทอดกันมา อาตมาเลยจึงอายุถึง 87 ขี้เหล็กไหล แล้วก็ปลาไหลน้ำเงิน ต้องลำบากลำบนเข้าไปในถ้ำในเหว ได้นำเอามาหล่อหลอมกันเป็น แล้วก็ลงคาถาอาคม มวลสารสองสามอย่างนี่นะ มันหายากนะ ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆ กว่าจะได้มาผสมผสานกันเนี่ย เป็นพญาแมงปอขึ้นมาได้แต่ละตัว